ก็บเงินเท่ากับจน ถ้ายังไม่รู้เรื่องนี้ ภาพนี้บอกว่าตลอด 21 ปีที่ผ่านมาเงินบาทเสียมูลค่าไปแล้วกว่า 88%มันหมายความว่าจริง ๆ แล้วจำนวนเงินไม่ได้หาย แต่มันซื้อของได้น้อยลงเรื่อยๆ ย้อนเวลากลับไปเงินก้อนนั้น ถ้าคุณเปลี่ยนมาถือเป็นทองคำคุณจะรวยกว่าคนที่มีเงินสด 88%และจำนวนของที่ซื้อได้ก็ยังเท่าเดิม และมีโอกาสเพิ่มขึ้นด้วย สิ่งที่ทำให้โลกปัจจุบันเป็นแบบนี้ก็เพราะเงินเฟ้อที่เคยพูดไปใน EP ก่อนๆคนที่เข้าใจระบบการเงินเขารู้เรื่องนี้ไม่มีทางเก็บเงินสดเยอะๆหรอกครับ มีติดมือแค่ 1-2 เดือนก็พอที่เหลือก็แปลงเป็นสิ่งที่มันผลิตได้ยาก เช่นทองคำหรือที่ดิน สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เพ้อฝัน ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดว่าข้าวของแพงขึ้นทุกปี แต่จะมีสักกี่คนที่ตั้งคำถามว่าทำไมมันถึงแพง ทั้งที่โลกก็พัฒนาดีขึ้น เทคโนโลยีอุตสาหกรรมดีขึ้น ปัจจุบันที่ข้าวของแพงขึ้นปีละ 7%ถ้าคุณตั้งใจจะเก็บเงินให้ลูกหลานหรือว่าให้ตัวเองก็จะเก็บเป็นเงินสดเลยครับ เก็บเป็นอะไรก็ได้ที่อัตราการเติบโตมากกว่า 7%ใช่ครับ ผมกำลังบอกว่าฝากในธนาคารที่ดอกเบี้ย 3-4%ก็จนลงอยู่ดี แม้จะลงทุนในหุ้นก็ต้องใช้เวลาศึกษาและคอยติดตามข่าวสาร แต่สิ่งที่ง่ายที่สุดและเติบโต 9-10%มนุษย์ให้ค่ากับมันว่าเป็นสิ่งที่กักเก็บมูลค่าและคงทนข้ามผ่านกาลเวลากว่า 3,000 ปี ก็คือทองคำแท่งนั่นแหละครับ มีเงิน 500 บาท ก็เริ่มออมได้แล้วในแอปต่างๆ มากมาย พอครบน้ำหนัก 1 กรัม หรือตอนนี้ราวๆ 4,500 บาท ก็ถอนทองคำแท่งออกมาได้ ถ้าคุณฟังถึงตอนนี้แล้วแล้วยังอยากให้เงินซื้อของได้น้อยลงเรื่อยๆก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าใครต้องการเก็บเงินให้ตัวเอง หรือให้ลูกๆหลานๆมีแผนจะแต่งงาน หรือเก็บเงินเพื่อเปิดธุรกิจตัวเองในอนาคตก็ให้เปลี่ยนเงินที่ออมในปัจจุบันเป็นอย่างอื่นดีกว่าครับอย่าเก็บเงินสดที่มันจะทำให้คุณจนลงแบบนี้เลย ทองคำก็มีข้อเสียตรงที่ขนย้ายได้ยาก ถึงแม้จะเก็บมูลค่าข้ามผ่านกาลเวลาได้ ไม่เหมือนกับเงินสดที่ขนย้ายง่ายกว่า แต่ตัวมันเองก็ไม่สามารถกักเก็บมูลค่าได้เหมือนกันจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่รวมเอาข้อดี 2 อย่างนี้เข้าด้วยกัน มันสามารถกักเก็บมูลค่าแล้วก็ขนย้ายได้ง่ายกว่าเงินสดสิ่งสิ่งนั้นคืออะไรเจอกันคลิปหน้าครับ